สวัสดีครับผมกิก ดนัยนะครับ วันนี้ก็ได้นำรถเจ้า Land Cruiser นะครับ ซึ่งเป็นรถเก่าผมหลายปีมากนะครับนำมาติดฟิล์มใหม่ ตอนแรกอ่ะก็ยังคิดแล้วคิดอีกครับว่ารถเก่าเนี่ยจะติดฟิล์มไหมเพราะว่าเราอยากจะแบบอารมณ์วินเทจอ่ะอารมณ์วินเทจก็จะจะกระจกใสๆหน่อย ไม่ค่อยอยากติดฟิล์ม แต่ว่าด้วยภรรยาเนี่ยบ่นครับว่าร้อนมากเวลาขับไปไหนมาไหนเนี่ยก็เลยตามใจเขานะครับ ก็เลยเอาเจ้า Land Cruiser เนี่ยมาติดฟิล์ม ซึ่งบอกทาง โซคูไปว่าอยากได้ฟิล์มที่ค่อนข้างที่จะดูผมทั้งภายนอกและภายในแบบใสๆไม่ได้อยากแบบว่าดำหรือว่าเข้มมากนะครับ แล้วก็ได้มาติดเจ้าตัวนี้ครับ ซึ่งทางโซคูบอกว่าสามารถกันรังสี ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันรังสี ไอ อาร์ ได้ถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอบโจทย์รถคันนี้ของผมมากนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมต้องการที่จะขับรถไปแคมปิ้งเข้าป่า ซึ่งทัศนวิสัยในการขับขี่เวลาเข้าป่าเนี่ยมันไม่ค่อยมีแสงสว่าง มันไม่ค่อยมีไฟทาง ตรงนี้ก็สามารถตอบโจทย์ผมได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็ อยากจะมาแนะนำครับว่าฟิล์มโซคูนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกที่ป้องกันความร้อนได้ดี โดยเฉพาะ เมียผมไม่บ่นครับ แล้วตอนนี้นะครับรถ Land Cruiser ของผมก็ติดฟิล์มที่โซคูเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับภายนอกเนี่ยมองเข้าไปก็จะเป็นฟิล์มที่ไม่ได้มืดดำสนิทจนเกินไปนะครับ ตามที่ผมต้องการ และเดี๋ยวดูข้างในครับ นี่ครับ ข้างในนี่โหสว่างมากเหมือนไม่ติดฟิล์มเลย ถูกใจมากครับ อารมณ์วินเทจ นี่ครับ สว่างมากเหมือนไม่ติดฟิล์มนะครับ อย่าลืมนะครับ ฟิล์มโซคูฟิล์มเซรามิกป้องกันความร้อนได้ดีครับ